อืม
สินค้าที่คนจีนเข้าลำบากคือสินค้าอุปโภคบริโภค
ครับ สินค้า ก็ของกินของใช้ของเราอะพี่
อ่ะผม คือถ้าจีนมันจะแข่งอ่ะมันจะไม่แข่งสเกลแบบขายปลีกอ่ะมันจะแข่งสเกลแบบขนขึ้นตู้ไปขายจีนอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นแน่นอนอันนั้นเพราะเวลาเขามองเป็นสเกลเบ้าใหญ่อะเนาะ
อา ทุเรียน อะไรเงี้ย ใช่ ครับ
แต่ของเราเราจะมาขาย repackage ขายกันเป็นลูกๆ
อย่างเช่น
อันนี้
อาหารทะเล อย่างเงี้ย เออ จีนจะมาขายยังไงพี่ แปรรูปเงี้ย อาหารทะเลแปรรูป สินค้าเหมือนฮาซัน เงี้ย ครับ
อาหารทะเลก็ไม่ค่อยมีใครเอามา rebranding เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะขายกันทื่อๆเลย
ไม่ค่อย ขายกันทื่อ
ใช่ไหม
ๆ นะครับ อืม
เดี๋ยวเราไปเปิดในไทยตำบลว่าอาหารทะเลเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ซึ่งหลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ยแต่ของมันทั่วไปอ่ะเอามา rebranding มันจะมีคนซื้อเหรอ
มันต้องหาจุดต่างพี่ มันต้องหาจุดต่าง มันจริงๆ
อืม
คำว่าจุดต่างเนี่ยมันก็มีหลายมุมเนาะ มุม อาจจะเป็นจุดต่างเรื่องของ ราคา อันนี้เราคงไม่คุยกัน เพราะว่าบางทีอาจจะแบบว่าทำราคาไม่ค่อยได้ จุดต่างในเรื่องของการ
อือฮึ
present พี่ การนำเสนอ
อืม
ที่มันแตกต่างจากที่เขามี อะไรเงี้ย เหมือนใส่ลูกเล่น
อ่าฮะ
ใส่เอกลักษณ์ให้มันเข้าไป อืม
คุณดูอาหารทะเลนะอาหารทะเล
อืม
เนี่ยคุณดูแพ็กเกจเมืองไทยก็จะเป็นสไตล์เนี้ยติดโลโก้อันนึงใส่ถุงซีลนี่
ครับ อืม
อย่างดีนี่อุตส่าห์ลงคิดว่าทำแพ็กเกจดีแล้วนะแต่ก็ยังถ่ายรูปไม่ดีอีกอ่ะ
อืม ยังไม่แพง ใช่ ๆ ๆ
คุณไปดูใน Pinterest ไหม
ครับ
<laughs> ไปดูใน Pinterest เผื่อจะเห็นเป็นไอเดีย Seafood Packaging นี่ คุณดู ไอ้เหี้ยแพงกว่าเยอะ
<chuckles> คนละเรื่อง
คนละเรื่องเลยแล้วแพ็กเกจพวกนี้ก็ไม่ได้แพงนะทำจริงๆก็
อืม
ชิ้นหนึ่งประมาณ10กว่าบาทเนี่ยเขาเห็นไหมเห็นความ
อืม
story ของเขาไหมมีเป็นนามบัตรมีเป็นโอ้โหดูนี่มีตัวปลามีอะไรพวกนี้
คนก็ยอมจ่ายแพงขึ้นแหละนะครับ
ชาเนาะนี่แทนเนี่ยแซลมอนเหมือนกันเอาสมมุติเป็นปลาทูสมมุติเฉยๆ
อืม
สมมุติจินตนาการดูว่าเฮ้ยสมมติคุณขายเป็นเนื้อปลากระพง เนี่ยแล้วคุณในกล่องคุณบอกว่าปลากระพงแม่งให้คุณสมบัติอะไรบ้าง
ครับ
ถูกเลี้ยงมาจากไหนชาวนากี่คนช่วยกันเลี้ยงครอบครัวใครช่วยกันเลี้ยงนี่คือประโยชน์ของการเล่าเรื่องผ่านคอนเทนต์ผ่านแพ็กเกจ
อืม อืม เอา Story ยัดใส่ให้มัน
กลับไปดูของไทยอีกที <laughs> จบเลย น่าเสียดายนะผมว่าค่อนข้างน่าเสียดายที่เราค่อนข้างจะอ่อนแอเรื่องการทำ
ใช่ ๆ
branding เรื่องการทำคอนเทนต์หอยหลอดทอดกรอบ มากันอย่างนี้เลยทีเดียวเชียว
เออ จริง ๆ แบบใส่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ใส่คอนเทนต์ ใส่ Story ให้มันแบบเล่าเรื่องให้มันอะพี่ เฮ้ย หอย ทำไมต้องเป็นหอยหลอดที่นี่ นู่นนี่นั่นนะครับ เออ มันพิเศษกว่าอย่างอื่นยังไงนะครับ แล้วก็
อ่าฮะ
คือเหมือนกับคุณควรจะได้ลองหอยหลอดที่นี่สักครั้ง อะไรก็ว่ากันไป
จริงๆเราเห็นภาพที่บังฮาซันทำเนาะเขาก็ใช้วิธีการไลฟ์เล่าเรื่องว่าปลาหมึกสตูลดียังไงใช่ไหมแต่ว่านั่นคือมี
ครับ อืม อืม
skill ในการเล่าเรื่องที่เก่ง มีเป็นตบมุกมีอะไรพวกนี้แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เล่นแบบเขาเราก็ใช้แพ็กเกจในการเล่าเรื่องใช้วิดีโอใช้รูปถ่ายใช้คอนเทนต์
ครับ ครับ มีคอนเทนต์ ใช่ครับ
ในการเล่าเรื่อง แต่คนไทยจะค่อนข้างขี้เหนียวค่าคอนเทนต์ไม่ยอมไปถ่ายรูปไม่ยอมทำวิดีโอไม่ยอม repackage อะไรเงี้ยแล้วก็เอาแต่ใส่ห่อพลาสติกแล้วก็ ตัดติ๊กเกอร์มาวงนึงแล้วก็แปะกลมๆไปแล้วก็มานั่งบ่นว่าทำไมขายไม่ได้ ของแก๊สเคยเอามาทำกำไรได้จากต้นทุนของ OTOP เรามา repackage rebranding ขายกำไร เพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
ก็คือราคาขายเราเพิ่มขึ้น2เท่า ถ้าเราขายแพงขึ้นกว่าเดิม2เท่าแต่ว่ามันไม่มีอะไรต่างเลยมันก็ไม่มีคนซื้ออยู่แล้วพี่แต่เราต้องเล่าในมุมมองที่ว่าถ้าเขายอมจ่ายมากขึ้น2เท่าแล้วเขาจะได้อะไรกลับมาบ้าง
แล้ว
อืม
เขาจะได้อะไรเพิ่ม
เขาจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆไหมเขาจะได้สินค้าที่เฮ้ยมัน confirm ว่าคุณจะได้คุณภาพที่ดีขึ้นอร่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วบวกบางอย่างเข้าไป
แล้วบวกบางอย่างเข้าไปครับ
มัน ไม่ใช่แค่ปลาหมึกแต่เรากำลังเล่าเรากำลังนำส่งอาหารทะเลที่มีโอเมก้า3ให้คุณอยู่เฮ้ยในการเริ่มต้นมันก็ใช้ตังค์ประมาณหนึ่งกันไว้เช่นมันต้องใช้เงินในการทำคอนเทนต์ตีว่า10,000ทำคอนเทนต์ตีว่าอีก10,000ทำแพ็กเกจตีว่า
อืม ครับ
20,000 เลยจะทำสินค้าสักตัวหนึ่งเนี่ย แต่ว่าเฮ้ยบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันก็หนักอยู่นะฉันจะรู้ได้ไงว่าสมมติพี่จะขายกุ้งแห้งเงี้ย
ครับ
พี่จะรู้ได้ไงว่ากุ้งแห้งในไอเดียของพี่สมมติพี่มีไอเดียแล้วพี่มีกุ้งแห้งกับมีแพ็กเกจอันนี้ละแล้วพี่อยากจะทำละ
อืม อืม
พี่จะรู้ได้ไงว่า เสี่ยงน้อยที่สุดพี่ควรต้องทำยังไง
ยังไม่อยากลงทุนเยอะ มันมีบางตลาดอยู่แล้วพี่ที่ของพวกนี้มันสามารถ test เราได้ อย่างเช่น
ครับ
Shopee Lazada
อ๋อ
เออ
โอเค
ลองเปิดดูแล้วจะเห็นอะไรที่เรา
งั้นเดี๋ยวผมแวะไป Shopee เลยนะ สมมุติว่าเราจะขายกุ้งแห้งเราก็เลยพิมพ์เลยกุ้งแห้งเมื่อกี้เรามีไอเดียกุ้งแห้งแล้วเราก็พิมพ์กุ้งแห้งเพื่อเช็คตลาด
อา อืม นะครับ
อ๋อถ้าเป็นทรงนี้เฮ้ยเป็นกูกูสู้นะเนี่ย
อา อาเป็นไงบ้างครับ
เราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไอเดียเราเจ๋งกว่าที่เรากำลังมองอยู่แล้วไม่มีใครทำแบบไอ้ที่เราคิดไว้เลยนะเนี่ยสมมติเราจะทำอย่างเงี้ยแล้วคุณดูกุ้งแห้งแต่ละอันก็ไม่ได้ขายเท่ากันด้วยนะเพราะฉะนั้นราคาแม่งต้องไม่มีผลนะแล้วทุกคนก็ขายได้ขายมากขายน้อยต่างกันไปแต่ทุกคนไม่ได้ขายราคาเดียวกันนึกอะไรไม่ออกเนี่ยรับเจ้านี้มาขายเจ้านี้ก็ได้เนี่ยไอ้นี่60ไอ้นี่ขาย190เนี่ย
ครับ อืม
มันก็มาเทสตลาดที่นี่ก่อนได้จะมีบางจังหวัดนะฮะที่ถ้าเกิดคุณไปทำธุรกิจบางอย่างที่ส่งเสริมการทำงานของจังหวัดนั้นๆคุณไปดูในเงื่อนไข
อืม
BOI เอาเองนะมันมีรายละเอียดพวกนี้อยู่อย่างบางฮาซันอย่างเงี้ยยอดขาย10ล้านต่อเดือนเสียภาษีเปอร์เซ็นต์เดียวหรือบางที่ไม่เสียด้วยซ้ำคือบางทีการทำสินค้า
ครับ อืม ครับ
OTOP ในมุมนึงเราอาจจะรู้สึกว่ากำไรมันน้อยซึ่งมันจะได้สิทธิพิเศษตรงนี้บางทีเนี่ยทำไปทำมากำไรมากกว่าสินค้าจีนอีกจริงๆอ่ะข้อดีอย่างหนึ่งของสินค้า
อืม
OTOP เลยคือคุณจะเป็นพระเอกในสายตาหน่วยงานต่างๆมาก
ครับ
คือหลายๆครั้งเนี่ยพอเราขายของจีนเนี่ยหน่วยงานนู่นนั่นนี่มันชอบมาวุ่นวายนะ ไม่ว่าจะเป็นศุลกากรสัมภากรปอสปอสอะไรเงี้ยเขาจะชอบแบบแวะมาตรวจเช็คอะว่าของคุณแม่งมาถูกต้องไหมมีมอกไหมมีนั่นนี่ถูกต้องไหมเขาจะแวะเวียนมาบ่อยๆอะไรเงี้ยแต่พอมันเป็นสินค้าพวกรัฐวิสาหกิจชุมชนอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามาวุ่นวายเท่าไหร่
อืมๆ ครับ ใช่ อืม ใช่
เพราะเราแม่งเหมือนแบบเราเป็นเหมือนผู้นำชุมชนอะคือนึกออกไหมถ้าโจมตีเราก็เท่ากับ
อืม
ทำลายอาชีพชาวบ้านอะ
อืมเรามาช่วยเขาเรามาช่วยเขา
เราจะมาช่วยเขาเพราะฉะนั้นเราก็จะค่อนข้างรอหน่อยถ้าทำธุรกิจเชิงนี้นะมันจะค่อนข้างหล่อหน่อยซึ่งผมค่อนข้างเชียร์จีนยังสู้ไม่เต็มยังไม่สู้ไม่สุดมือเลยนะนี่เขายังเข้าแบบแทบแย่ๆนะฮะบ้านเราค่อนข้างแข็งแกร่งเรื่องของกินสินค้าเกษตรอะไรเงี้ยบ้านเราอย่างที่พี่ประหลัดบอกดินชำน้ำชุ่ม
ครับ
สินค้าเกษตรเราแข็งแกร่งมากแล้ว เทรนด์อนาคตในช่วงหลังโควิดเนี่ย สินค้าของกินจะกลายเป็นสินค้าที่
ครับ
คนให้ความสำคัญมาก เป็นลำดับแรกๆแล้วเพราะว่า
อืม
สุดท้ายแล้ว ต่อให้มีเงินบางที
อืม
ก็ไม่สำคัญถ้ากูมีกิน เพราะวันนี้กูต้องอยู่บ้านกูต้องอยู่มีกินก่อนอะไรเงี้ยเพราะงั้นสินค้าของกิน
อืม
ก็เลยเป็นสินค้าที่ อย่างน้อยๆที่สุดช่วงโควิดอีกปี2ปีเนี้ย เป็นสินค้าที่ช่วงที่คุณเริ่ม
อืม
สร้างแบรนด์แล้วก็ คุณนึกภาพตามผมผมให้คุณเห็นภาพอย่างนี้นะ ในขณะที่ยุโรปก็กำลังลำบากจากโควิดในขณะที่อเมริกาก็กำลังลำบากจากโควิดผมถามคุณง่ายๆเลยเขาจะเอาของกินจากไหน เพราะบ้านเขามีแต่หิมะบ้านเขาปลูกอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นไทยเนี่ยเป็นประเทศส่งออกของกินที่แข็งแกร่งมากๆประเทศหนึ่ง
อืม
แล้วถ้าในความแข็งแกร่งนั้นมีแบรนด์ของเราอยู่ด้วย
ครับ อืม
เราก็จะได้เปรียบทางการแข่งขันในวันที่ ทุกคนแข่งพร้อมกันคือวันนี้มันยังไม่บูมนะถ้าถามผมนะมันยังไม่บูมเท่าไหร่ถ้าเราชิงก็ไปทำแบรนด์ก่อนอะไรเงี้ยเวลาใครมองเข้ามาแล้วถ้าแบรนด์เราแข็งเนี่ยเขาก็จะเห็นเราเป็นคนแรกๆมีหลายสินค้าที่ผมเห็นเติบโตมากอย่างกล้วยฉาบกรีนเดย์หรืออะไรพวกเนี้ย
ครับ
เขาก็ทำให้กล้วยฉาบธรรมดาเนี่ยมองเข้ามากล้วยฉาบธรรมดากลายเป็นสินค้าที่ยอดขายปีละ
อืม
300-400 ล้านไปละ